อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อนะครับเอฟชนายุนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้นะครับเอาแล้วนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยลังเลแล้วนะครับขอดูจนจบซีซั่นก่อนนะครับถึงจะตัดสินใจซื้อขาดคูตินโญ่นะครับ แอสตันวิลล่าครับจะตัดสินใจเรื่องอนาคตของฟิลิเป้คูตินโญ่ครับกองกลางตัวรุกชาวบราซิลเนี่ยในเดือนหน้านะครับหลังจากเกิดการลังเลครับเรื่องซื้อขาดจากบาร์เซโลนาด้วยนะครับช่วงหลังนี้ฟอร์มไม่เปรี้ยงนะครับสำหรับคูตินโญ่นะครับ เดลี่เทเลกราฟนะครับสื่ออังกฤษเนี่ยรายงานว่าแอสตันวิลล่าครับเริ่มออกอาการลังเลเรื่องการเซ็นสัญญาถาวรคูตินโญ่ครับจากบาร์เซโลนาครับที่มีมูลค่าในการซื้อขาดเนี่ยสามสิบสามล้านปอนด์ครับเป็นผลมาจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังของกองกลางวัยยี่สิบเก้าปีด้วยนะครับ เดิมทีครับแอสตันวิลล่าครับยินดีกับผลงานของคูตินโญ่ครับที่มีส่วนร่วมกับทั้งประตูทั้งยิงครับทั้งจ่ายครับนับตั้งแต่ย้ายมาสู่วิลล่าพาร์คนะครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาและไม่มีปัญหาเลยนะครับกับการจ่ายเงินสามสิบสามล้านปอนด์ครับเพื่อซื้อขาดจากบาร์ซ่าเหลือเพียงแค่อุปสรรคอย่างเดียวคือการต่อรองให้นักเตะเนี่ยยอมลดค่าจ้างลงมานิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงครับสำหรับค่าจ้างคูตินโญ่นะครับ อย่างไรก็ตามครับจากฟอร์มการเล่นของคูตินโญ่ในช่วงหลังเนี่ยไม่มีส่วนร่วมกับประตูทั้งยิงหรือจ่ายแอสซิสต์เลยนะครับตลอดห้าเกมหลังสุดสร้างความลังเลให้กับผู้บริหารของสโมสรครับว่าจะยอมทุ่มเงินจ่ายตัวเลขดังกล่าวหรือไม่นะครับ ทั้งนี้เนี่ยผลงานห้าเกมหลังสุดของแอสตันวิลล่าครับอยู่ในฟอร์มที่ย่ำแย่สุดๆนะครับแพ้ไปถึงสี่เกมครับติดต่อกันก่อนบุกไปเสมอกับเลสเตอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมล่าสุดครับซึ่งมีเพียงสองประตูที่ยิงได้นะครับจากห้าเกมหลังสุด ด้วยการ ด้วยกันนะครับก่อนหน้านี้ก็คือ ประตูที่ยิงได้เนี่ยห้าเกมดังกล่าวครับโดยก่อนหน้านะครับนี้แปดเกมที่ลงของคูตินโญ่เนี่ยมีสี่ประตูกับสามแอสซิสต์นะครับ โอ้โหก็คือช่วงห้าเกมหลังสุดเนี่ยคูตินโญ่ก็ไม่มีผลงานเลยครับไม่มีส่วนร่วมทั้งยิงทั้งจ่ายเลยนะครับรู้สึกว่าฟอร์ม drop ลงไปนะครับก็ทำให้แอสตันวิลล่าเนี่ยเกิดการลังเลนะครับว่าจะซื้อขาดหรือเปล่าจะซื้อดีหรือไม่นะครับกับฟอร์มแบบนี้นะครับในตอนนี้แต่ตอนแรกครับถ้าฟอร์มแบบตอนแรกนี้คาดว่าจะซื้อแบบขาดแน่นอนแต่มาดูช่วงห้าเกมหลังสุดมันค่อนข้างที่จะ drop ลงมานะครับสำหรับฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับก็เลยทำให้แอสตันวิลล่าลังเลก็มีทีมที่สนใจก็ไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลนะครับโอ้โหถ้า อันนี้ไม่เอาก็จะเป็นนิวคาสเซิลหรือว่าอาร์เซนอลนะครับที่กำลังสนใจฟิลิเป้คูตินโญ่อยู่นะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสวัสดีครับ